เมื่อเป็นหนี้การใช้หนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญ ขอเจริญพร เมื่อน้ำเหมือนกับเงินของคนอื่นผ้าเหมือนชีวิตของเราเมื่อผ้าสกปรกคือชีวิตเรามีปัญหาเงินช็อตสะดุดยืมเงินเข้ามาก็มาซับมาซักแก้ปัญหาแล้วก็บิดเงินคืนเข้าไป เหมือนนำน้ำคืนไปสู่กะละมัง และเมื่อชีวิตของเราแก้ปัญหาได้หนึ่งเปลาะแล้วก็นำชีวิตไปเป็นประโยชน์ต่อโลกสืบต่อไป แต่ถ้าหากว่า ยืมเงินเข้ามาแล้วมากักมาเก็บไว้ประมาณว่า ไม่ได้โกงแต่ยังไม่มีคืนเมื่อนานหลายเดือนหลายปีนักเข้าผ้าก็มีกลิ่นเหม็นเน่าเป็น เอ็น พี แอล ของชีวิตเครดิตชีวิตเสียไปหมดเลยกวาดใบไม้เพื่อบอกว่าเมื่อเรามีช่องทางการใช้เงินพยายามอย่าให้ออกนอกช่องทางตะล่อมไปสู่การกินการใช้อย่างมีวินัยในการใช้หนี้เขาอย่างเหมาะสมเมื่อชีวิตติดแบ็คลิสต์ ความน่าเชื่อถือของชีวิตจะหายไปหมดในทุกด้านมิตรสหายก็เสื่อมไปเสียไป เมื่อถ้าหากว่าเราทุกท่าน วันนี้คนที่ยืมเงินเขาก็ไม่สับปรับจะหลอกจะใช้วันนั้นวันนี้ก็ไม่ใช้ คนที่ให้เขายืมก็ไม่สับโขกเราก็พออยู่กันได้ไม่ดอกเบี้ยสูงไปนักเมื่อการเงินของเรามีเรื่องต้องใช้กว้างๆเหมือนใบไม้ที่แผ่กระจาย ก็ใช้สองมือพยายามตะล่อมการกินการใช้วางแผนให้เหมาะสมและใช้หนี้ไปตามสมควร และเมื่อนายทุนได้เงินไปพร้อมดอกเบี้ยเหมือนน้ำในกะละมังนี้นำเงินนี้ไปเป็นประโยชน์ต่อโลกช่วยเหลือสังคมเหมือนเทลงพื้นดินและน้ำนี้ก็ซึมลงสู่ดินระเหยเป็นไอขึ้นไปบนท้องฟ้าและตกกลับมาเป็นเม็ดฝนกลับคืนมาสู่น้ำใต้ดิน และน้ำนั้นก็ถูกดูดคืนกลับมาใช้อีกนายทุนเมื่อช่วยเหลือสังคมน้ำก็จะกลับมาสู่เขาความร่ำรวยทั้งการเงินและมิตรสหายที่ดีก็จะสามารถต่อยอดข้ามภพข้ามชาติท่านทั้งหลายจะปีนี้ปีหน้าปีไหนๆปีใหม่สักกี่ปีมีหนี้ก็ขอให้ใช้หนี้อย่าเป็นหนี้มากจนเกินไปไม่สับปรับและไม่สับโขกเราพออยู่กันได้ด้วยคำว่าพอดีพอดีธรรมะวันนี้กับหนี้ในกะละมังคืนเขาได้แล้วมั้งถ้าสตังพอมีเจริญพร